ถ้าห้องน้ำเนี่ยจะคิดเพิ่มยังไงดีครับท่านรอง
ถ้าห้องน้ำก็อยู่ประมาณถ้าเกิดทำจริงๆเบ็ดเสร็จทั้งหมดจะเอาเทปูนยกระดับพื้นเทปูนปูกระเบื้องวางชักโครกอะไร
ครับ
เบ็ดเสร็จทั้งห้องน้ำจะแพงหน่อย
อืม
ห้องน้ำค่าช่างด้วยอะไรด้วยก็อยู่ประมาณ
เพิ่มไปประมาณอีกสักเท่าไหร่จากตัวบ้าน
35,000จะ35,000ขึ้นนะครับ
อันนี้น่าจะประมาณนี้ 35,000อ่าครับ
ประมาณนะครับ30,000ขึ้น ถ้าห้องน้ำมาอยู่ประมาณนี้นะครับ30,000
แต่ยังไงก็คุยรายละเอียดกันตรงหน้างานอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะขอชมนี่นะครับดูข้างนอกแล้วดูข้างๆนี่สวยนะผมว่า
งานดิบ
ไม้เก่าผมชอบสไตล์ไม้เก่าอยู่แล้ว อ๋อของท่านรองนี่คือขายไม้เก่าด้วยไหมครับหรือว่ายังไง
ก็แต่ก่อนขายครับเดี๋ยวนี้คือไม้ขายไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้เขาหันมาเล่นเหล็กกับปีเนียมกันก็
อ๋อ
ผมก็เลยแปรรูป ไม่ได้ขายก็มาแปรรูปทำเป็นบ้านพักดาว
ครับดูมีอีกหลายหลังเลยนะที่ท่านรองทำไว้นะ
กำลังปรับขึ้นตรงนี้ก็
อืม
ทำที่แรกว่าจะทำแบบเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทแต่ว่า
อืม
ค่อยๆทำไปฮะ
อ่า
ค่อยๆขยับขยายเอง
อ๋อตรงโน้นจะมีห้องน้ำด้วย
ครับ
หลังสองหลังเลย
ตรงนี้มีห้องน้ำในตัว
อืมโอเค
กำลังทำ
ครับ โอเคครับยังไงก็ FC ท่านใดสนใจนะคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างเนาะ ว่าจะให้เพิ่มเติมอะไรเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
ครับ
หมู่ 10กับหมู่ 8นะครับงานบุญมาเจอกันครับโอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปดูเรื่องกบต่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับของท่านรองหนุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ กรงเหล็กผสม
โหสวยๆอย่างนั้นเลยครับดูไม้ครับดูไม้เก่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่สำหรับผมเองนะครับของผมจะชอบบ้านสไตล์เนี้ย เป็นไม้เก่าเนาะนี่ที่หน้าต่าง
ไอ้จิ้งหรีดยังเลี้ยงเลยนะ
เดินไปเดินมาจะ
เลี้ยงจิ้งหรีด จิ้งหรีดครับ
มาท่านลองไป โอ้มีจิ้งหรีดอีกครับเลี้ยงยังไงเนี่ยจิ้งหรีดเนี่ย
จิ้งหรีดก็เอา
โหได้กี่อย่างแล้วเนี่ย
อันนี้จิ้งหรีดครับจิ้งหรีดเลี้ยงจิ้งหรีดอันนี้เล่นๆครับเลี้ยงแบบเล่นๆ
ทดลองยังไม่จัดจำหน่ายนะครับท่านลองอันเนี้ย
ก็ขายไปรุ่นสองรุ่นแล้วฮะ ครับเอาพันธุ์มาจากทาง
นี่
ศรีสะเกษแถว
อันนี้เปิดดูได้ไหมฮะเปิด
อีสานฮะ
ดู
ได้ครับ
นะครับ
แถวอีสานอันนี้ทำเองครับกรงก็ทำเอง
นี่เพราะเป็นช่างอยู่แล้วนะครับเนี่ยมีฝีมือทางช่างอยู่แล้ว
แล้วก็ มาตอนนี้ได้ประมาณ20 วัน นี่ครับนี่ครับในถาดอาหารนี่ฮะ
นี่ฮะ นี่
เอาผักให้กิน
อ๋ออันนี้เป็นผักปังผักอะไร
นี่ถาดนะ ผักบางกับไอ เงาะป่าครับอันนี้ครับเนี่ย
อ๋อ
อันนี้20 วันนะ20 นิดๆครับ
20 วัน
20 วันครับ
เลี้ยงกี่วันได้ขายครับ
ก็ เดือนกับที่จริงๆตามหลักก็เดือน10 วันเดือน15 วัน
อื
เดือน 15 วันออกปีกเต็มแล้วก็เขาจะส่งเสียงร้องเต็มที่คือไข่อ่ะ
ม อืม ครับ
ไข่ถ้าส่งเสียงร้องเต็มที่ก็ ลองไข่ได้เลยครับ ลองไข่แล้วก็เพาะต่อ
อืม อันนี้เป็นอะไรฮะรำหรืออะไร
อาหารครับอาหารจิ้งหรีดอันนี้อาหารจิ้งหรีดโดยตรงครับ
อ๋อ ต้องเป็นอาหารจิ้งหรีดโดยตรงแต่
ครับอาหารจิ้งหรีด
บ้านเรามีขายเนาะ
มีครับที่ตลาดบ้านหมี่มีครับร้านพี่โย ร้านพี่โยครับ
อ๋อ อ๋อ
วัฒนาครับพี่โย
อ๋อครับ
ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพเขาขายมีอยู่ร้านเดียวขายหัวอาหาร
อ๋อ ครับ
ผมก็เลี้ยงติดๆไปแต่ก็ขาย
ครับ อืม
โล120
อ๋อโลละ120ใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับจิ้งหรีดไข่ผมก็ขายโล 120
อืม อ่า นะครับ
ก็ขายในหมู่บ้านเนี่ย
อ่า
ละแวกของเราเนี่ยแหละครับผมก็เพาะเล่นๆไป
ครับ ใช่
พอได้ขายเป็นค่าขนมไปครับ
ครับทีนี้ก็คือในเรื่องการอันเนี้ยบางทีอาจจะเรื่องของการไปทำเป็นอาหารเนาะครับทดลองก็เบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับท่านรอง
ใช่ครับ เบอร์เดิมครับ0890535546ครับ
ครับเบอร์ก็วิ่งด้านล่างนี้นะครับก็คือ
ใช่
ก็มีจิ้งหรีดด้วยนะ
จิ้งหรีดก็เพิ่งเพาะเนี่ย4 บ่อแต่ว่าทำไว้2บ่อ
ครับ ครับ เออ
ครับทำไว้2บ่อเพื่ออีก2บ่อเพื่อเวลาไข่ปุ๊บเราก็จะย้ายไปตรง
ครับขนาดทดลองนี่แต่ได้ขายไปแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ขนาดทดลองเนี่ยได้ขายไปแล้วนะ
ขายไปแล้วครับ
ครับ
ขายโล120 20 บาท
เออ โอเคโลละ120 บาทแต่อนาคตนี่ก็คืออย่างเรื่องของการเผื่อสมมติว่าลูกค้าอยากจะได้ไปเลี้ยงจะพ่อแม่พันธุ์อะไรพวกนี้ต้องอะไรยังไงไหมครับ
ก็ยังไม่ได้เปิดแบบลองไข่เปิดขายครับแต่ถ้าว่าขยายเยอะๆ
อืม
ถ้าลองไข่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ
ครับ
ลงขายเหมือนกันครับ
อาจจะเป็น
ก็ไข่จิ้งหรีดก็ถ้าเป็นขันละ50 บาทครับ
นะ ก็ยังไงก็
ที่เคยซื้อเขามานะทางอีสานทางศรีสะเกษทางอีสานนะครับก็ ขันนึงอ่ะขันของเราอ่ะเอากากมะพร้าวใส่รองไว้ก็
ครับ
ขันละ50 บาทแหละครับ
ครับ
5 ขันก็มี3 ขันแถม1 ขันอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย
อ่า
เอาง่ายๆ
ครับ ครับยังไงก็โทรมาถามหรือคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะสอบถามท่านรองให้นะครับว่า ในการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ
อันนี้ทดลองอันนี้ทดลองอันนี้ทดลองเดี๋ยวถ้าเกิดขยายมีลูกค้าจริงๆก็จะติดต่อให้
นะครับ ครับ ครับครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็โทรมาที่เบอร์ท่านรองนะครับก็ท่านก็จะรับเอง
ครับผม
นอกจาก เรามีจิ้งหรีดเนาะมีกบมีพ่อแม่พันธุ์กบแล้วก็มีบ้านนกดาวแล้วก็
มีหลายอย่าง
ท่านใดสนใจนะครับก็เบอร์โทรนี้นะครับ
ครับผม
ก็สามารถพูดคุยกับท่านรองได้นะครับ
ครับ
นี่ โอเค ลายไม้สวยๆเลยครับท่านผู้ชม
ไม้เก่าครับ
นี่ไม้เก่าของนั้น
ฉันเอามาทำนกดาวอย่างเดียว
นี่ท่านเอามาทำเองด้วยนะครับเนี่ย เอาเวลาว่างนะครับท่านมีเวลาท่านเนี่ยเป็นคนขยันมากพอมีเวลาในการดูแลชาวบ้านเสร็จแล้วก็พอมีเวลาท่านก็ค่อยๆทำคนเดียวดู ท่านทำคนเดียวเลย
มีป้ายอบตด้วย
นี่เห็นไหม
<laughs> ของแท้ครับ
เนี่ยครับของแท้เนี่ยของท่านรอง <laughs> นะครับ
ดูของแท้
นี่นะครับพลังหนุ่มนะครับนี่ ท่านรองหนุ่ม หนุ่มสมชื่อครับยังหนุ่มอยู่เลยนี่นะครับก็ท่านผู้ชมก็เข้ามานะครับนี่ บ้านของท่านรองนะท่านผู้ชมท่านใดบางทีก็โทรเข้ามาก่อนนะ ทีแรกผมก็คิดว่าเป็น ขณะผมอยู่นี่ก็คิดว่า อยู่หลังโน้น <laughs> พอดีถามน้องโคก
อ๋อ อ๋อ
กับถามแฟนบอกว่าเอาอยู่ตรงนี้
นี่ครับจริงๆอยู่นี่นานเลยครับ
นี่ ครับ
แต่ว่าทางนู้นเป็นของน้องสาว
อ๋อครับ
ตรงเซเว่นนะ
ครับโอเคครับครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านรองหนุ่มมากครับได้เนื้อหาสาระได้เป็นประโยชน์ได้แลกเปลี่ยนกับท่านหลายเรื่องนะครับของ ช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงก็ขอบคุณท่านรองหนุ่มนะครับที่ ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์นะครับ ก็จะมีโอกาสจะเข้ามารบกวนท่านเรื่อยๆนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อน
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับครับ ครับ